สปอยตัวเต็มวันพีชตอนที่ 1145 การต่อสู้อันดุเดือดกับอดีตของเจ้าชายโลกิ สวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube ก่อนติดตามคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และสับตะไคร้ช่องด้วยนะครับ สปอยวันพีชตอนที่ 1145 มาแล้ว จะเรียกว่ามา3อาทิตย์ติดสงสัย อาจารย์โอดาคนเขียนวันพีชคงไม่ต้องการเป็นช่วงนาน เพราะกำลังถึงช่วงสนุกน่าสนใจทั้งทางโรงเรียนที่ถูกพวกสัตว์ประหลาดบุกขณะที่ฝั่งลูฟี่ที่ปล่อยโลกิออกมาก็เริ่มที่จะเปิดเผยบางอย่างออกมาให้เราได้รู้ โดยในวันพีชตอนที่ 1144 เราจะได้เห็นเรื่องราวของฝั่งโรงเรียนกับเหล่าคนยักษ์ย้ายที่กำลังต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาด ส่วนทางด้านเซาโลก็พยายามหาทางช่วยเด็กๆ จากการเดินละเมอเพราะทางที่เด็กๆ จะเดินไปนั้นมีแต่เปลวไฟ และในช่วงท้ายที่เหล่าคนยักษ์กำลังจะเสียท่าทางฝ่ายดอรี่และโบรกี้ก็นั่งเรือเหาะมายังป่าพร้อมกับลุงกาบันมาร่วมแจมด้วยเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาอ่านสปอยวันพีชตอนที่ 1145 ไปพร้อมๆกันเลย เริ่มต้นเรื่องราวในยมโลก หลังจากที่ทำการรักษาโลกิเรียบร้อย ซึ่งถ้าใครจำได้ในตอนนั้นลูฟี่บอกกับทุกคนว่าถ้าโลกิได้กินเนื้ออาการคงจะดีขึ้นทางซันจิโซโลแล้ว ก็โกลเบิร์กกุ๊กป่าประจำเรือของเหล่าคนยักษ์ย้ายที่มีอาวุธคือกระบองยักษ์ย้าย และโล่ที่มีใบหน้าแลบลิ้นออกมาได้เดินทางไปล่าสัตว์เพื่อหาเนื้อมาให้โลกิได้กินระหว่างเดินทางทั้งสามก็ไปพบกับไดโนเสาร์ยักษ์ย้ายที่จะมาทำร้ายทั้งสามพอเห็นแบบนี้ใครจะล่าใครกันแน่ก็ไม่รู้ เพราะเมื่อทั้งสามเห็นไดโนเสาร์ยักษ์ย้ายโกลเบิร์กก็จัดการพุ่งเข้าหาไดโนเสาร์ด้วยโล่ของตนจนฟันของโล่หักไปหลายซี่ขณะที่ซันจิก็ได้ใช้ท่าประสานกับโซโลด้วยการเตะส่งโซโลให้พุ่งไปหาศัตรูขณะที่โซโลก็ใช้ดาบของตนตัดคอไดโนเสาร์ได้อย่างไม่อยากเย็น พอได้เนื้อตามที่ต้องการโกลเบิร์กก็บอกกับซันจิโซโลว่าถ้าจำไม่ผิดแถวนี้ มีกระท่อมด้วยในนั้นน่าจะมีอุปกรณ์สำหรับทำอาหารอยู่ระหว่างเดินทางซันจิที่สงสัยเลยถามโกลเบิร์กถึงโล่ของเขาว่ามันคืออะไรทางโกลเบิร์กก็บอกว่าโล่ของเขานั้นมีชื่อว่าแนทเป็นโฮมี่หนึ่งในสี่ตัวประหลาดของบิ๊กมัมที่เป็นของตกทอดมาจากพ่อแม่ของเขาเมื่อ 63 ปีที่แล้วสมัยที่พ่อแม่ของโกลเบิร์กไปต่อสู้กับบิ๊กมัม หายสงสัยไปอีกหนึ่งเรื่อง ตัดมาทางด้านโลกิลูฟี่ที่สงสัยว่าใครเป็นคนทำโลกิบาดเจ็บปางตายขนาดนี้เพราะเท่าที่ลูฟี่จำได้ครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่คุยกันโลกิ ยังเป็นปกติอยู่ทางโลกิก็ยิ้มและบอกว่าพวกภาคีอัศวินเทพเป็นคนมาทำร้ายตนทางฮัจรูดินที่สงสัยเลยถามโลกิว่าเขาไปสร้างความโกรธแค้นอะไรให้พวกนั้นหรือเปล่าทางนั้นเลยมาแก้แค้น ทางโลกิก็ยิ้มยี่ฟันและตอบว่าเขาไม่รู้จักคนพวกนี้เลยด้วยซ้ำและเขาก็ไม่เคยเดินทางไปถึงที่ที่พวกอัศวินเหล่านั้นอยู่ถ้าเขาเดินทางไปถึงที่นั่นจริงๆป่านนี้เขาคงจะครองโลกนี้ไปแล้วไม่มานอนถูกรักษาถูกจับอยู่แบบนี้หรอกพอโลกิพูดจบลูฟี่ก็ได้กลิ่นหอมของอาหารที่พวกซันจิปรุงมาทางลูฟี่ที่เห็นเนื้อก็ไม่พลาดที่จะมากินทันทีพร้อมกับร้องเพลงว่าพอจะกินอะไร ก็อยากแต่ข้าวหน้าเนื้อถามว่าเพราะอะไร ก็เพราะว่าเนื้อนุ่มๆไม่ใช่และนั่นคินิคุแมน เจ้าบ้าเนื้อนี้ไม่ใช่ของแกเว้ย แกบอกเองไม่ใช่หรอว่าจะเอามาให้คนป่วยกินซันจิด่าลูฟี่ที่น้ำลายหกจะมาแย่งเนื้อ พอลูฟี่ได้ยินแบบนั้นพี่แกก็หยิบเนื้อมายัดใส่ปากโลกิหนึ่งชิ้นที่เหลือตรูเอาแต่ลูฟี่ลืมไปว่าเนื้อนั้นเพิ่งปรุงสุกมา มันเลยร้อนเลยลวกปากโลกิเต็มๆเกิดที่เห็นก็ตะคอกใส่ลูฟี่ว่าจะรักษาหรือฆ่าคนป่วยกันแน่ ขณะที่โลกิก็ตะคอกด่าลูฟี่ว่าจะฆ่าตรูหรือเจ้าหนอนยางยืดไร้สมอง ส่วนลูฟี่ที่เห็นโลกิด่าตนพี่แกก็ยิ้มและบอกว่าเห็นไหมเนื้อช่วยรักษาอาการบาดเจ็บได้ กินปุ๊บแข็งแรงขึ้นมาทันทีคนละเรื่องเลยเอง พอเห็นว่าเนื้อที่กินไปมันได้ผลลูฟี่ก็เตรียมป้อนซุปร้อนๆที่ซันจิทำมาเพื่อป้อนโลกิแต่มันดันหกใส่ ตัวโลกิเสียเองจนพี่แกตะโกนออกว่าเองจะฆ่าตรูหรือช่วยตรูกันแน่ก่อนจะไล่ลูฟี่ไปไกลๆเพราะเดี๋ยวมันจะได้ฆ่าพี่แกก่อนจะได้ช่วยชีวิตแต่เกิร์ตก็แอบชูนิ้วโป้งถูกใจให้ลูฟี่เพราะอย่าลืมว่าเหล่าคนยักษ์ย้ายไม่ชอบโลกิ พอทานอาหารจนเสร็จทางโลกิก็พูดกับลูฟี่ว่าฉันไม่คิดเลยว่าแกจะลงทุนทำขนาดนี้ เพื่อจะได้รู้เรื่องเจ้าผมแดงอีกครั้ง มันทำให้ฉันคิดถึงตัวเองสมัยเด็กที่มีโจรสลัดในดวงใจที่อยากเป็นแบบนั้นเหมือนนายลูฟี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ถามโลกิคืนว่า นายเองก็มีคนที่ชื่นชมเหมือนกันหรอโลกินอนยิ้มและบอกว่ามีซิและมันก็ทำให้ฉันรู้สึกผิดที่ตอนเด็กดันทำตัวงี่เง่าใส่คนคนนั้นก่อนที่ภาพจะตัดไปที่เรื่องราวในอดีตซึ่งเป็นตัวโลกิตอนเด็กตัวกระเปียกกำลังยืนคุยกับเงาของชายคนหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกว่าคือใคร แต่เมื่อดูจากเงาก็พอจะเดาได้ว่านั่นคือร็อกดีซีเบตกัปตันกลุ่มโจรสลัดร็อกที่ว่ากันว่าเขาเป็นคู่แข่งคนแรกและอาจจะเป็นคู่แข่งเพียงคนเดียวของโรเจอร์เลยก็ว่าได้ ในตอนนั้นโลกิที่เป็นเด็กได้ขอร้องให้ซีเบกพาต้นไปเป็นโจรสลัดด้วยแต่ซีเบกกลับหัวเราะและบอกว่าฉันไม่เอาเด็กกะโปโลอย่างแกไปเป็นลูกเรือหรอกจนทางโลกิตอนเด็กโมโหขอท้าสู้กับซีเบกก่อนที่จะแพ้อย่างง่ายดายแถมไม่ใช่แค่การสั่งสอนแต่มันคือการกระทืบปางตายจนทางหนวดขาวในวัยหนุ่มที่ยืนดูด่าว่าซีเบกที่ทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยทางซีเบกบอกว่าถ้าไม่อยากโดนเซ็ตหย่อสูตรต่อสู้พอซีหมอสองห่อใส่ไข่ตอนนอนก็เงียบไปเลยตัดมาที่ปัจจุบันโลกิตัดพ้อกับตัวเองว่าตนเองนั้นดันเกิดมาผิดยุคถ้าเขาเกิดเร็วกว่านี้คงจะได้ยืนเคียงคอ ค้างเหล่าโจรสลัดในตำนานเหล่านั้นไปแล้ว ตัดมาที่โรงเรียนวอรัสอีกครั้งที่คราวนี้จะต่อจากตอนจบของตอนที่1144ก่อนหน้านี้ที่เรือโจรสลัดได้มาช่วยทุกคนได้ทันเวลาโดยหนึ่งในสัตว์ประหลาดไคจูยักษ์ย้ายนั้นก็มีโลกิเวอร์ชั่นสัตว์ประหลาดอยู่ด้วยซึ่งแม้ทางฝ่ายโจรสลัดจะสามารถสู้กับสัตว์ประหลาดได้แต่จำนวนพวกมันก็มีเยอะกว่าที่คิดขณะที่ลุงกาบันแกที่เห็นโลกิในรูปแบบไคจูยักษ์พี่แกก็ใช้ขวานคู่ฟันสัตว์ประหลาดโลกิขาดสองซีกอย่างง่ายดายเขาพูดกับตัวเองว่า ถ้าเด็กๆรู้ถึงความไร้กาจของโลกิสัตว์ประหลาดตัวนี้อาจจะแข็งแกร่งกว่านี้ก็ได้และในตอนนี้ลุงกาบันก็สัมผัสถึงจิตสังหารของคนสองคนที่อยู่ในบริเวณป่าได้แล้วพร้อมกับบ่นออกมาว่า ถ้าขนาดเอลบัฟยังไม่ปลอดภัยโลกนี้ก็คงจะไม่มีความสงบสุขแล้วโดยสิ่งที่ลุงกาบันบอกก็คงจะหมายถึงคงไม่มีใครกล้าบ้าบิ่นมาท้าสู้กับคนยักษ์ย้ายหรอกแต่ก็ดันมีจริง ฮ่าฮ่า ตัดมาที่หน่วยดับเพลิงที่พยายามดับไฟที่เกิดจากโลกิแต่ก็ทำไม่ได้ง่ายๆขณะที่ทางเซาโลที่ในตอนก่อนหน้านี้ ต้องเจอกับหมาป่าปีศาจที่มาขัดขวางการช่วยเหลือเด็กๆตัดมาตอนนี้เซาโลสามารถเอาชนะหมาป่าปีศาจได้แล้วแต่พวกเด็กๆก็ยังไม่หยุดจนเดินจะมาถึงเปลวไฟตอนนั้นเองจินเบก็มาขวางหน้าเด็กๆก่อนจะใช้ท่าเรียกวารีเสกน้ำขึ้นมาดับไฟก่อนที่พวกเด็กๆจะเดินไปถึงแบบเฉียดฉิวขณะที่กลุ่มโจรสลัดโคลนก็ตะโกนเชียร์อยู่บนเรือโดยที่เจ้าตัวบอกว่าถึงเด็กคนอื่นๆ จะไม่ชอบตนแต่พวกเขาก็เป็นเพื่อนพอพูดจบคุณโกะที่มาจากไอ ผลไม่รู้ก็กระโดดขึ้นมาบนเรือพร้อมกับมองมาทางโคลอนและบอกว่าเธอดูเป็นเด็กที่สดใสมากเลยนะก่อนจะตัดจบลงตรงนี้ นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดในสปอยวันพีชตอนที่1145ซึ่งเรื่องราวก็เริ่มเข้มข้นขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคราวนี้เราจะได้เห็นฝั่งนามิสู้กับคุโกะก็ได้หรือไม่แน่โคลนอาจจะเป็นเด็กยักย้ายคนเดียวที่ถูกกอจับตัวไปหรือเปล่าอันนี้เดาคงต้องมารอดูกันต่อไปซึ่งถ้าวันพีช1146มาเมื่อไหร่ เราจะรีบเอามาให้คุณได้อ่านทันทีและพออ่านตรงนี้จบก็ไปอ่านตัวเต็มแบบเห็นภาพได้ที่เว็บไซต์ Manga Plus ได้เลยอ่านฟรีแปลไทย ถูกลิขสิทธิ์อ่านตรงนี้ก่อนเพื่อกันโดนสปอยแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าปลออาทิตย์หน้าวันพีช งด ก่อนจากกันไปตอนนี้ทางช่องได้ทำการเปิดร้าน sticker พาสามารถตามไปอุดหนุนกันได้ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ